สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อนะครับมาพบกับครูเที่ยงนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเด้อนะครับตอนสำหรับตอนกลางวันนะครับได้เฮ็ด รีวิวไปสองเครื่องนะครับเครื่อง สองพันเก้านะครับ Casio สองพันเก้า สองเครื่อง นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับยามมื้อแลงเนาะครับนี่มื้ออื่นที่ไปส่งนะครับวันจันทร์เลิกเรียนก็จะไปส่ง เป็นคีย์บอร์ดนะครับ Casio คือกันครับนี่ Casio ไอกับน้องนะครับ Casio ไอกับน้องคือ อันนี้เป็น Casio ที่ลงจังหวะไทยได้ทั้งสองตัวนะครับแล้วก็ลงแซมได้ทั้งสองตัวก็คือ Casio CTK สี่สองศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้คือ สี่สองศูนย์ศูนย์ กะนี่ครับหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ครับ แล้วก็ CTK สี่สี่ศูนย์ศูนย์นะครับสี สี่สี่ศูนย์ศูนย์นี่สิเป็นผ้าดำทั้งเบิด นะครับสังเกตว่า ผ้าจะดำนะครับแล้วก็ปุ่มนี่จะเป็นสีเหลือง นะครับผมแต่ว่านอกนั้นก็ คล้ายๆกัน นะครับผมคล้ายๆกันเลย นะครับเหมือนเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับหกราคาสองตัวนี้ราคาเดียวกันคือ หกพันเก้าร้อย บาท นะครับแต่ว่าตัวนี้สิมีกระเป๋าให้กับมี stand วางโน้ตให้นะครับตัวนี้จะส่งไปที่ ขออนุญาตเบิ่งนะครับ ตัวนี้ส่งไปที่ช่างโจ้นะครับอยู่ที่นครพนมนะครับผมตัว สี่สองศูนย์ศูนย์ เนาะ พร้อม stand วางโน้ตแล้วก็กระเป๋า นะครับส่วน สี่สี่ศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับส่งไปที่ คุณอิทธิพัฒน์นะครับอยู่ที่บางละมุงชลบุรีนะครับตัวนี้ส่งไปชลบุรีนะครับตัวนี้บ่ได้มีเสียงเพราะบ่สนิทต่อลำโพงนะครับบ่สนิทต่อแจ็คเดี๋ยวจะเอาแจ็คจากเครื่องนั้นมาใส่ นะครับอ่ามาเบิ้งคร่าวๆนะครับหลายๆอย่างคือเหมือนกันนะครับเนาะอธิบายพร้อมๆกันคือสองอันนี้ติดภาษาไทยให้เรียบร้อย นะครับถ้าใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับตอนนี้มี อ่า สี่สี่ศูนย์ศูนย์ อีกหนึ่งตัวแล้วก็ CTK สี่พัน อีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้มีสองตัวที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผม อ่ามาเบิ่งครับ อันนี้สักพักนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็จะมี volume นะครับ volume ปรับเสียงตัวนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นปรับเสียงกลองนะครับ intro solo อ่าโซโล่หนึ่งโซโล่สองนะครับเบรก อ่า เปิดปิดกลองนะครับเปิดคอร์ด accom อยู่นี่ซาเลี้ยวอยู่นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้คือมีทั้งหมดแปดแบงค์คือกันนะครับแปดแบงค์แต่ว่าลงลงเครื่องได้ทั้งหมด สิบจังหวะนะครับสิบจังหวะแล้วก็ห้าเสียงห้าเสียงอ่าแซมนะครับแต่ว่าเป็นเสียงแซมกับบอบอบเคลื่อนกับแซมของยามาฮ่าด้วยครับเด้อนะครับชี้แจงไว้ก่อนนะครับ อันนี้แบงค์นะครับแบงค์ก็จะมีทั้งหมดแปดแบงค์นะครับหนึ่งแบงค์ก็จะมีทั้งหมดสี่เสียงนะครับอันนี้ปุ่มแบงค์นะครับปุ่มแบงค์ที่หนึ่ง แบงค์สอง อ่าเสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงลงจะน้อยครับ เสียงที่สามเสียงที่สี่ นะครับนี่คือนี่คือหนึ่งแบงค์นะครับผมอ่ะเช่นแบงค์นี่แบงค์ที่หนึ่งนะครับเนี่ยมันจะขึ้นตัวหนังสืออยู่นี่แบงค์ที่หนึ่ง จะเป็นโบเลโร่เห็นป่ะครับเขาก็เล่นกดคอร์ดโซโล่ เปลี่ยนเสียงครับ อ่านะครับผมนี่คือ นี่คือแบงค์ที่หนึ่งนะครับเขาก็เล่นเปลี่ยนเสียงไปได้จังหวะกะบอกกระโดดนะครับผมถ้าเขาจะเปลี่ยนเสียงเพิ่มเติมเขามากดนี่ครับปุ่มบนนะครับปุ่มล่างจะเป็นจังหวะนะครับเด้อนะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ ปรับเสียงปรับหยังเข้าเข้าไปตรงนี้ได้นะครับมี อ่ามีการ ปุ่มปรับ แอคคอม เนาะความดัง แอคคอม ไซ reverb นะครับอยู่ในนี้ครับปุ่มปุ่มนี้นะครับประสานเสียงครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะมีสองเสียง นะครับ อ่าคือประสานเสียงนะครับเขาเลือกได้นะครับผม แบ่งที่สองครับ อ่าจะเป็น begin ครับ นะครับอันนี้คือ อันนี้คือแบ่งที่สองครับแบ่งที่สาม จังหวะรำวงครับจังหวะรำวง ทุกแบ่งก็สิเปลี่ยนเสียงได้สี่เสียงครับ แบ่งที่สี่ แบ่งที่สี่นี่สิมีอัน อันนี้แต่งเป็นเสียงตีผู้ไทยนะครับ อันนี้คือแบ่งที่สี่ต่อไปแบ่งที่ห้าครับ เป็นจังหวะลงศูนย์ นะครับจังหวะลงศูนย์นะครับลงศูนย์หรือว่าเกินก็ได้นะครับแบ่งที่หก อันนี้จะเป็นลำเพลินนะครับ อ่านี่คือแบงค์ที่หกอ่าเสียงจังหวะที่หกนะครับแบงค์ที่หก ต่อไปแบงค์ที่เจ็ดครับ อ่าจังหวะลำซิ่งครับเร็วขึ้นมาอีกนะครับ นะครับลำซิ่งครับผมแบงค์ที่เจ็ดนะแบงค์ที่แปด ชาชาชา อ่าโอเคนะครับผมนี่คือเสียงที่อยู่ในทั้งเบิดในในเครื่อง ซี ที เค สี่สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ถ้าเขาสิเปลี่ยนอ่าเสียงนะครับเขาสมมุติว่าเขาไปเลือกเสียงเนาะกดปั๊บเดี๋ยวเขาก็เลื่อนหานะครับเสียงเมื่อได้แล้วเขาสิบันทึกเนี่ยครับ ให้เบิ่งก่อนว่าบันทึกทับอันใดครับเขากดบันทึกตัวนี้ครับกดค้างไว้ นะครับกดปุ่มนี้ครับปุ่มสุดท้ายนี่บันทึกนี่กดค้างไว้แล้วก็ลงลงปุ่มเสียงหนึ่งถึงเสียงสี่เนี่ยครับปุ๊บ เสียงก็สิมาบันทึกแทนเสียงที่ครูเที่ยงทำไว้ได้นะครับสามารถเปลี่ยนได้ด้วยครับเด้อ เปลี่ยนได้นะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับเครื่องนี้นะครับจะไปที่อ่านครพนมนะครับผมอ่ะมาเบิ่งเครื่องที่สองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสายแป๊บครับ เดี๋ยวจะให้เบิ้งนะครับว่าช่องเครื่องมีอย่างแน่เนาะ เครื่องนี้ส่งไปที่ชลบุรีครับ นะครับช่องนี้เป็นช่อง ยู เอส บี นะครับเมื่อกี้ ครูเที่ยงใส่ลงจังหวะนะครับคือใช้ช่องนี้นะครับใช้พอร์ตนี้ เขาใส่เป็นคาราโอเกะได้ครับผมแล้วก็เสียบ pedal ได้นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับแซมเสียงนะครับ Audio In นะครับแล้วก็อันนี้อะแดปเตอร์นะครับ แจ็คก็จะเข้าหูนี่ครับนี่ครับแจ็คแจ็คใช้รูปแบบนี้นะครับทั้งสองรุ่นนะครับสามรุ่นทั้ง ซี ที เค สี่พัน ผมใส่แบบนี้ เขาเรียกว่าใช้สเตอร์ หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า สเตอริโอนะครับเวลาไปบอกร้านก็บอกว่าแจ็คใหญ่สเตอริโอ อย่าไปใส่แจ็คธรรมดานะครับอ่าอย่าไปใส่แจ็คแบบแบบมีขีดเดียวตรงนี้เนาะมันจะเป็นสเตอร์มันจะเป็น mono นะครับเวลาเขาเล่น เสียงมันจะออกบ่ครบนะครับแนะนำว่าถ้าเป็น ซี ที เค หรือเป็นคีย์บอร์ดทุกรุ่นนะครับ ที่มีรูเดียวแบบนี้นะครับที่มีรูเดียว นะครับเป็นแจ็คเป็นรู phone เนี่ยหรือรู phone หรือรู output เนี่ยครับให้ใส่แจ็คแบบนี้นะครับเสียงที่ออกลำโพงมันจะสิชัดเจนนะครับ ถ้าถ้าเขาใส่แบบนี้มันเขาเอิ้นว่าเป็น mono ครับนี่ถ้าเป็นสายนี้แบบเดียวเนี่ยสายนี้สายเดียวแบบนี้หัวหัวเดียวเนี่ยเขาเรียกว่า mono นะครับมันจะมีขีดเดียวครับ เสียงมันจะออกแค่ข้างเดียวนะครับหมายถึงว่าเสียงที่อยู่ในเครื่องออกข้างเดียวแต่ว่าลำโพงก็ดังสองข้างอยู่ดอกครับ แต่ว่ามันจะออกข้างเดียวเสียงไอ้ ความเป็นสเตอริโอมันจะหายไป มาเบิ่งเครื่องนี้ครับ อันนี้คือเสียงจาก CTK สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ หันมาเบิ่งครับอันนี้แบงค์ที่สองครับ มาเบิ่งแบงค์ที่หนึ่งไหมครับ อันนี้แบงค์แรกนะครับ อ่านะครับผมอันนี้คือแบงค์ที่หนึ่งนะครับแบงค์ที่สอง อันนี้คือแบงค์ที่สองครับผมต่อไปแบงค์ที่สามครับ แบงค์ที่สามจะเป็นจังหวะรำวง ต่อไปแบงค์ที่สี่ครับ ผู้ไทยเราครับ อ่านะครับผม อันนี้ผู้ไทยนะครับ ต่อไปแบงค์ที่ห้า จังหวะลงศูนย์ ต่อไปแบงค์ที่หกครับ ต่อไปแบงค์ที่เจ็ดครับ ต่อไปแบงค์แปดครับ อันนี้เป็นจังหวะ รำวงลาวนะครับ นะครับ ทั้งเบิร์ด แปดแบงค์นะครับผมทั้งเบิร์ดแปดแบงค์เนาะ ซี ที เค สี่สองศูนย์ แล้วก็ ซี ที เค สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับผมท่านใดสนใจก็ ติดต่อทักทายเข้ามาเลยครับเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับผม คีย์บอร์ดบ่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับมือหนึ่งกับมีนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับทางท่าน อดีตท่านผออดีตท่านรองจากอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับเพิ่นมารับ สาม อ่า ซี เอส อ่า ขออภัยครับ Yamaha พี เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ หกร้อยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางท่านพระครูนะครับแล้วก็ท่านคุณพ่อนะครับจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเมื่อนี้เพิ่น เอา อ่า พี เอส อาร์ หกสามศูนย์ Yamaha นะครับมาเปลี่ยน เป็น ยู เอส บี นะครับขอบคุณหลายครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับน้อยๆแน่ๆนี่ครับจังสี่ครับ มีออเดอร์นี่ครับ เอส เอ หกเจ็ด นะครับสภาพไม่ไหมนะครับนี่ ไม่แห้งนะครับใหม่มากนะครับตัวนี้ติดต่อเข้ามาครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะทุกเครื่องแถมหนังสือโน้ตทุกเครื่องครับผมหนังสือโน้ตไม่ต้องซื้อนะครับ แถมไปเลยครับผมอ่ะโอเคครับผมพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ